สวัสดีค่ะ เรียนเองพูดเองคลิปนี้นะคะ ก็มีประโยคมาฝากเพื่อนๆให้ได้ฝึกให้ได้ใช้ภาษารัสเซียกันทั้งหมด ห้า ประโยคนะคะ อ่า เรามาดูความหมายของแต่ละประโยคกันก่อนนะ ประโยคที่หนึ่งก็คือ ฉันกำลังเปิดตู้เย็น ประโยคที่สอง ฉันกำลังหยิบขวดน้ำ ประโยคที่สาม ฉันกำลังปิดตู้เย็น ประโยคที่สี่ ฉันกำลังเทน้ำลงในแก้ว และประโยคที่ห้าฉันกำลังวางขวดน้ำบนโต๊ะ อ่า คราวนี้นะคะ เวลาที่เพื่อนๆเดินไปถึงหน้าประตูตู้เย็น แล้วเอื้อมมือไปหยิบตู้ เอ้ย <laughs> เอื้อมมือไปเปิดตู้เย็นนี่นะคะ ให้เพื่อนๆพูดกับตัวเองดังๆว่า Я открываю холодильник. Я открываю, открываю холодильник, холодильник นะคะ Я открываю холодильник ฉันกำลังเปิดตู้เย็นนะ อ่า แล้วเพื่อนๆนะคะ กำลังเอื้อมมือนะ ไปหยิบขวดน้ำนะคะ จังหวะนั้นให้เพื่อนๆพูดกับตัวเองดังๆว่า Я беру бутылку воды. Я беру бутылку воды นะคะ Я беру бутылку воды แปลว่าฉันกำลังหยิบขวดน้ำ อ่า จังหวะที่เพื่อนๆกำลังปิดประตูตู้เย็นเนี่ยนะคะ ให้เพื่อนๆพูดกับตัวเองดังๆว่า Я закрываю холодильник. Я закрываю холодильник. Холодильник. Я закрываю холодильник นะคะ แปลว่าฉันกำลังปิดตู้เย็น อ่า พอเพื่อนๆนะคะ กำลังเทน้ำลงในแก้วนะ เราก็พูดออกมาเลยว่า Я наливаю воду в стакан. Я наливаю, наливаю воду, воду, в คำว่า воду กับ в เนี่ยนะคะ เสียงเนี่ยจะออกมาเหมือนกับเป็นคำเดียวกันนะ กลายเป็น воду воду นะคะ แล้วก็ стакан Я наливаю воду в стакан. Я наливаю воду в стакан นะคะ ฉันกำลังเทน้ำลงในแก้ว อ่า แล้วจังหวะตอนที่กำลังเอาขวดนะคะ วางลงบนโต๊ะเนี่ย ก็พูดออกมาเลยว่า Я ставлю бутылку воды на стол. Я ставлю, ставлю бутылку, бутылку воды, воды на стол, стол นะคะ Я ставлю бутылку воды на стол. Я ставлю бутылку воды на стол นะคะ อ่า นะ เรานะคะ จะต้องเรียน ภาษารัสเซียเนี่ยแบบใหม่ เราจะไม่จดไม่เขียนไม่ท่องอยู่แต่ในสมุดแล้วนะคะอ่าถ้าเราเขียนเราจดเราท่องนะ ตอนเช้าเราก็ท่องก่อนนอนเราก็ท่อง แล้วก็อยู่แต่ในสมุดใช่ไหมคะอ่าเราจะนึกออกช้าหรือว่าไม่คล่องนะคะ เวลาที่เราจะเอามาพูดจริงๆอ่าสมมุติว่าเรากำลังจะเปิดตู้เย็นอย่างเงี้ย แต่เราอ่ะไม่เคยฝึกพูดจังหวะที่เรากำลังเปิดตู้เย็น เวลาที่เราจะนึกถึงประโยคที่เราจะเปิดประตูตู้เย็นจริงๆเนี่ยนะคะ มันจะทำให้เราแบบใช้เวลาอยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหมคะ ให้เรานึกแบบนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราฝึกใหม่ เวลาที่เรากำลังเปิดประตูตู้เย็นเนี่ย ให้เราพูดประโยคนี้ดังๆเลย พูดในใจก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าพูดดังๆได้ยิ่งดีนะคะ มันเป็นการเชื่อมโยงนะกับกิจกรรมของเราใช่ไหมอ่า เวลาเราทำอย่างนั้นบ่อยๆเนี่ย เราก็จะเหมือนเป็นอัตโนมัติไปเลยอ่านะคะ เวลาที่เราเปิดประตูตู้เย็นเราก็พูด Я открываю холодильник เราปิดประตูตู้เย็นเราก็พูด Я закрываю холодильник อย่างเงี้ย ไม่ว่าเราทำกิริยาอะไร เราก็พยายามนึกประโยคนั้นขึ้นมา สมมุติแรกๆเนี่ย เรายังแต่งประโยคเองไม่ได้ สมมุตินะคะว่าเพื่อนมือใหม่เนี่ยเพิ่งมาเริ่มเรียนเลย แต่ว่าอยากจะพูดได้เร็ว วิธีการที่ให้เราได้พูดได้เร็วเนี่ยนะคะ ก็คืออย่างนี้เลย เราเอาประโยคมาเลย แล้วเราก็ไปเปิดใน dictionary อ่า พอได้ประโยคภาษารัสเซียมาใช่ไหมคะ ถ้ามีเพื่อนเป็นคนรัสเซียนะ ลองพูดกับเขาดู ถ้าผิดเดี๋ยวเขาแก้ให้เราเองนะคะ เพราะว่า dictionary เนี่ยเชื่อมากก็ไม่ได้นะคะ <laughs> บางทีมันอาจจะผิดได้นะ อ่า ถ้ามีเพื่อนภาษารัสเซียก็ให้เขาแก้ให้เราได้นะคะ แล้วเราก็มาฝึกใช้ ฝึกพูด ฝึกพูดประโยคที่เราต้องการจะพูดจริงๆนะคะ อ่า แล้วมันจะทำให้เราเนี่ยพัฒนาได้เร็วนะ อีกเทคนิคนึงก็คือเนี่ยค่ะ เชื่อมโยงกับกิจวัตรของเรานะ เราจะไม่เรียนแบบเดิมๆแล้วนะคะ ที่เอาแต่จดเอาแต่ท่องอยู่แต่ในสมุดนะคะ เราต้องเอามาใช้ในชีวิตประจำวันของเราจริงๆนะคะ แล้วเพื่อนๆจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเลย เพื่อนๆจะรู้สึกเลยว่า เฮ้ย เราพูดได้คล่องขึ้นนะ อ่า เราจำได้ดีขึ้นนะ อะไรอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ งั้นคลิปนี้จุ๋มก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ